นะครับผมจะถ่ายทำหลวงพ่อบุญ วัดกลางบางแก้วปิดตา เนี่ยทอง สำริดนะครับ หล่อเก่าโบราณนะครับ ให้ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ นี่ดูนี่ด้านหน้านะครับที่ผมทำอยู่นี้เป็นด้านหน้า นะครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิก ด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านข้างก่อนดูข้างๆก่อนนะครับ เป็นทองสำริดนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ เป็นสำริดนะครับสำริดดำเหมือนกับเหล็กไหลเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ผมมีอยู่5องค์นะครับเหลือ2นะครับ นี่องค์สุดท้ายเลยนะครับ หลวงพ่อบุญนะครับวัดกลางบางแก้วปิดตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับปิดตา นะครับ โดยมากคนจะเกิดวันศุกร์นะครับจะเอาพ่อบุญไปใส่ ไปขึ้นคอนะครับ บารมีสูงสุดเลยนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ วันไหนก็ใส่ได้นะครับไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ แต่ที่จริงถ้าคนเกิดวันศุกร์ก็เป็นพระปิดตา หลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่วัดไหนก็แล้วแต่นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือว่าหลวงพ่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ถ้าเป็นของแท้แล้วสุดยอดนะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมทวนทอง101นะครับ ถ้าอยากจะดูพระอะไรก็พิมพ์ทวนทอง101นะครับ อยากจะดูพระอะไรชอบอะไรก็ดูในทวนทอง101นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อทองสำริดดำเหมือนกับเหล็กไหลเลยนะครับ ปิดตา หลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมจะบอกนะครับหรือว่าทำ add ไลน์มานะครับแคปหน้าจอมา 0809896531 นะครับอีกเบอร์หนึ่งเบอร์เก่านะครับ 0982907935 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรเก่าถ้า เบอร์นี้ไม่เบอร์หนึ่งโทรไม่ติดก็ติดเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ทำกันก่อนดูกันก่อนนะครับ เปิดช่องเข้าไปเลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับเบอร์โทรก็บอกแล้วถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป ครับขอบคุณครับ